ขณะนี้ก็ได้เวลาครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ จะทดเวลาสักห้านาทีนะคะ อีกนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนโบกมือบ๊ายบายได้นะคะ โบกมือบ๊ายบายให้กันได้นะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ว่าแม่คำตันก็จะเปิดไลฟ์ทิ้งไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนโบกมือบ๊ายบายได้นะคะ ยกมือขึ้นบ๊ายบาย ยกมือขึ้นบ๊ายบายได้นะคะ เป็นความหมายว่าอ้ายลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน บ่นานดอกบังอ่อน อ้ายสิย้อนกลับคืนมา อ้ายห่างเจ้าเพียงแต่กาย ส่วนหัวใจ บ่ห่างดอกนา คำมั่นสัญญา คิดว่าเคยเป็นหนึ่ง มาถึงกลายเป็นที่สอง คนที่มีเจ้าของ มาลองหัวใจ <laughs> แม่ก็ชอบร้องเพลงอยู่นะ แต่ว่าร้องไม่ไม่ค่อยไม่เคยจบ แต่ว่าก็ชอบ โดนชี้โดนด่าว่าแย่งเขา อยากบอกเหลือเกินว่าไม่ตั้งใจ กอดหมอนแล้วนอนร้องไห้ ขาดเธอก็ตาย <laughs> ขาดเธอไม่ตายอยู่ไปก็ช้ำ แม่คำตันก็เป็นคน ไม่ซีเรียสนะคะ ทุกคนหัวเราะ <laughs> ยิ้มหัวเราะหน้าเฉียวเลยนะคะ <laughs> เป็นคนไม่ซีเรียสนะคะ ทุกคน ทำไปเถอะค่ะ ทำให้มันสนุกสนุกนะคะ สิ่งที่ได้มาก็คือเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆในโลกโซเชียลเยอะมาก ขอบคุณ เก้าล้านดวงตาก็ยังอยู่ สิบเจ็ดไลค์นะคะ รักไม่ใช่ดวงดาว พราวแสง ใจร้อนแรง เว้ย คนเฒ่าเสียงก็เฒ่าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> รักไม่ใช่ภูผา จับจอง ในใครมองหารักกันทำไม รักคือดวงดาว รักคือตะวัน รักคือไฟอัน อาทิตย์ส่อง โบกมือบายบายได้นะคะแม่คำตันจะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ไลฟ์หน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่าน เฮงๆปังๆนะคะขอให้ทุกท่าน รวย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  วันที่สิบแปด สิบเก้าขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี มีเงินทองเข้ามาเต็มกระเป๋านะคะ ใครที่รอ ใครที่กำลังรอ เงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ในวันที่สิบแปด สิบเก้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะคะ สำหรับไลฟ์นี้คุณแม่คำตันก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะคะ ก็จะขอลงไลฟ์แล้วนะคะสวัสดีบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ขอบ